เจอใบกล้วยแบบนี้ห้ามปล่อยไว้เด็ดขาดนะครับเพราะไม่อย่างนั้นสวนกล้วยของเราจะมีใบกล้วยแบบนี้เต็มทั้งสวนแน่นอนบางคนบอกว่าใบหมดอายุอันนี้มันไม่ใช่ใบหมดอายุนะครับเพื่อนๆพี่ดูดิเนี่ยเห็นไหมมันไม่ถ้าใบหมดอายุเนี่ยมันจะอยู่ช่วงล่างๆใช่ไหมครับแต่เนี่ยมันจะอยู่ก้านข้างบนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ใบกล้วยที่มันเริ่มเป็นโรคนะครับมันจะเริ่มเป็นจากปลายเข้าไปหาก้านด้านในนะครับแล้วมันก็จะลามขึ้นไปเรื่อยๆให้เราตัดออกนะครับวิธีการตัดไม่ใช่ว่าตัดออกทั้งก้านมันเป็นแค่นี้เราก็ตัดออกแค่นี้พอนะครับหลังจากนั้นเราก็รีบฉีดยารักษาเรื่องยาผมไม่ขอบอกยี่ห้อบอกชื่อแบรนด์ละกันนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการโฆษณาแต่ถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนอยากรู้ก็สอบถามเข้ามาได้เจอปุ๊บให้ตัดทิ้งปั๊บ นี่คืออาการของใบกล้วยที่เป็นโรคถ้าใครตาดีนะครับมองไปอาจจะเห็นปลีแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะดูเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับ เพื่อนๆพี่ดูดิต้นกล้วยแถวนี้นะครับมีทั้งหมดแถวละประมาณ เกือบห้าสิบต้นนะครับออกปลีมาแค่ต้นเดียวนะครับแบบนี้ดีไหมมันก็ไม่ดีนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันออกไม่พร้อมกันนะครับและทีเนี้ยการใส่ปุ๋ยการบำรุงไม่เหมือนกันและทีเนี้ยมันก็จะลำบากแล้วทีนี้ข้อสำคัญในการทำสวนกล้วยจุดที่สำคัญก็คือทำให้สวนกล้วยของเราเนี่ยมีต้นกล้วยที่เท่าๆกันนะครับออกเครือพร้อมๆกันนะครับมันก็จะง่ายต่อการดูแลบำรุงก่อนจบคลิปผมจะบอกเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างละกัน ต้นกล้วยที่มีเครือนะครับกับต้นกล้วยที่ไม่มีเครือนะครับ ต้นที่มีเครือเนี่ยมีลูกเนี่ย ส่วนของผมจะไม่ใส่สารจับใบ นะครับเพราะว่ามันจะไปทำให้ลูกกล้วยลายอันนี้จริงหรือไม่ก็พิจารณาดูกันเอานะครับแต่ว่าส่วนของผมนะจะใช้วิธีนี้เลยนะครับคือไม่ใส่เด็ดขาดเลยถ้าต้นกล้วยมีลูกมีเครือแล้วนะครับแต่ถ้าต้นกล้วยยังไม่มีลูกมีเครือเนี่ยเราใช้สารจับใบได้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ